ตอนนี้เราก็ไปรับพี่เฟิร์สมาแล้วนะคะ
เฟิร์สไม่กินไง
กำลังแวะกินข้าว อีกไม่กี่โล ก็ถึงบ้านแล้ว โอ้โห
อยากกินแล้วเนี่ยพี่เฟรมอ้วน
พี่เฟรมหิวนะพี่เฟรม
พี่เฟรมอ้วน
หิวเหรอ
ก็พี่เฟรมอ้วน
อะไรนะ
พี่เฟรมอ้วน
พี่เฟรมอ้วน
ตรงนี้มันอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเลยอะกลับบ้าน
พี่เฟิร์สสวัสดีครับ <laughs>
พี่เฟรมไม่สวัสดี
อะไรนะ
พี่เฟรมไม่สวัสดี
พี่เฟรมไม่สนแล้วพี่เฟรมกินอย่างเดียว พี่เฟรมบอกหิวมาก
พี่เฟรมบอกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบไป
ไม่ชอบป่าแล้ว
นั่งมาบนรถโหหนวกหูมากค่ะ
เพราะว่าแอร์เป็นลิง
เสียงพวกเธอคุยกัน
แอร์หนังหัวนะ
อะไรนะ
แอร์หนังหัวเราอะนะ เราจับหล่นน่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวก็ตก โซนแบบนั้นแหละ
แล้วเอาเท้ายันบอกแม่
โอ้ย ไม่น่ากินเลย
หัวหลอดอยู่
คนจะของจะหล่นนั่นน่ะ
พี่เฟรมปิดเทอมกี่วันพี่เฟรม
1 เดือนนะ
1 เดือนเปิดวันไหน
จำไม่ได้
ไม่เคยจำอะไรหรอก
โอ้ยหนักเรียนอะไรเว้ย
เรียนก็ไม่เคยจำ
เนี่ยโอ้ยว่าเขาพี่เฟรมเขาได้เกรดเฉลี่ยตั้ง 3.75 เชียวนะ เห็นเขาแบบนี้ก็เก่งนะเนี่ย ฟุตบอลก็เตะเก่งใช่ไหมพี่เฟรม
ไม่ได้
พี่เฟรมกินข้าวกับอะไรนะ
ไม่ได้
โอ้ข้าวไข่เจียว เออไม่ใช่แกงพะแนงเนี่ย พะแนงไข่เจียวพี่ตันล่ะกินอะไร
กะเพรา
กะเพรา
ไข่ดาว กะเพราไข่ดาว
น้องเยใหม่ล่ะคะกินอะไรคะ ข้าวไข่เจียวเหรอคะ พี่เฟรมกินอะไรพี่เฟรม
ออก
ไส้กรอก ฮะ เออเฟิร์ส <laughs> เรียกผิด เดี๋ยวเฟิร์สเดี๋ยวเฟรม
พี่เฟิร์นกินหมดแล้ว
พี่เฟิร์สเขาโตเป็นหนุ่มแล้วเสียงแตกหนุ่มแล้วพี่เฟิร์สน่ะ เออ
ได้เฟิร์สพูดฟังอ่ะ
เสียงแตกหนุ่มเลยใช่ไหม
พี่เฟิร์นไม่เป็น
ฮะ
ตกหรอก
พี่เฟิร์สมีแฟน
ออด
ถามพี่เฟิร์สดิพี่เฟิร์สมีแฟนยัง พี่เฟิร์สมีแฟนยัง
อย่าคุยเรื่องนี้ไม่อยากมี
มีแล้ ว มีแล้ว
<laughs>
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สบอกไม่เรียนอย่างเดีย
กูยังหลัง
ว
พี่เฟิร์ส
ฮะ
ไหนหรอยังหลังเลย
นี่แม่ซื้อนี่มาสาลายหอบ
กินด้วย
สีกระตุก
เอาพี่เฟรมกินไปพี่เฟรมกินไป เดี๋ยวเราถึงบ้านยายแล้ว
ให้เฟิร์ส
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน เอาหนูกินเยอะๆลูกกินเยอะๆวาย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 กินช้าๆช้าๆดึงแขนเสื้อขึ้นสิทำไมเสื้อมันหลุดแบบนั้นล่ะลูก
แล้วก็นั่งดูเขากิน
เชื่อไหมว่ากลับไปถึงบ้าน ปกติพี่ตันจะนอนกับตาใช่ไหมแอร์
ใช่
แต่ถ้าสองคนนี้มาพี่ตันจะไม่นอนพี่ตันจะมานอนด้วย <laughs> มีเพื่อนเล่นแล้วพี่ตัน
โอ้ยบ้านแตกแล้ว
ฮะ
ทะเลาะกันทั้งคืนอ่ะ
ไม่ยอมนอนกันใช่ไหม มัวแต่เล่นเกม5 ทุ่ม6 ทุ่ม
พูด
เล่นหยอกกันนี่แหละ
อยากมาอยู่โคราชไหมล่ะเฟิร์ส อยากมาอยู่โคราชไหมล่ะ ฮะ
มาเร็ว
<laughs>
ว่า
เอาพี่เฟรมกินข้าวกินข้าว เนี่ยถามพี่เฟรมหนักกิโลนี่พี่เฟรม
พี่เต็มอ้วน
40
เห็นไหม40
โอ้เด็กบ้านไหนหนัก40เนี่ย
ด้านนี้
หนักจนจะเท่าแม่ละ40นี่แค่ป.5 นะนี่
แม่หนักเท่าไหร่
ฮะ
แม่หนักเท่าไหร่
หมายถึงหนักจะเท่าน้าแอนแล้วนี่
โอ้แม่อ้วน
น้าแอน50 49 50นี่ อีกไม่กี่โลจะเท่าน้าแอนแล้ว อ้วนแบบนี้อ้วนแบบนี้ทำไมเฟรมวิ่งเตะฟุตบอลได้เฟรม ทำไมวิ่งไหวไม่หนักตูดเนี่ย
โอ้ไม่ไหวหรอกแค่คือโตๆกว่าก็ไม่รอดแล้ว
เนี่ย
มาถึงเองไม่ไหว
โอ้โห โอ้ยโอ้ยนี่ก็สวย
อ่ะเดี๋ยวจะขอตัวให้ลิงทั้ง4ตัวกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปละค่ะ บ๊ายบาย
กิน